สองห้าออกแล้ว ที่มันออกนี่เหรอที่มันออกงวดไอ้สิบหก กรกฎาคมนี่เหรอ อ๋องวดสิบหกกรกฎาคม อันนี้อันนี้สำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมนะครับเนาะ สำหรับผมนะครับ เจ็ดสองสองเจ็ดมันยังออกมากี่รอบแล้วนี่ สามรอบแล้วนะครับงวดนี้ออกสามรอบนะตามที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับนะ ออกสามรอบแล้วนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้จากทุกคนนะ ตัวแรก ตัวเปิดตัวแรกนะครับ สองจ้ะ ตัวแรกเป็นเลขสองนะครับ ตัวแรกเป็นเลขสองจ้ะทุกคน ตัวแรกเป็นเลขสองครับนะตัวเปิดรัฐบาลตัวแรกตัวหน้าเป็นเลขสองสองอะไรเนาะสองอะไร สองอย่างพี่น้องสองอย่าง สองอะไรอ่ะถ้ามีคนพิมพ์ถูกมาผมจะเปิดเลย ใครพิมพ์ถูกมานะครับใครพิมพ์สองอะไรถูกมาเนี่ยผมจะเปิดเลยนะครับ สองอย่างพี่น้องสองอย่าง <laughs> มามาสุดยอดครับอาจารย์ ใครติดตามผมอ่ะรู้ดีนะครับวันนี้ปังแค่ไหนรู้ดีจ้ะ ปังแค่ไหน ทุกคนรู้ดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนรู้ดีนะวันนี้ปังแค่ไหน เจ็ดมาอีกแล้ว เจ็ดอย่างเจ็ดสองวะ <laughs> โอ้ยเจ็ดสองอย่าว่ามาเด้อ เจ็ดสองอย่าว่ามาเด้อผมหงายหลังเด้อ นะครับ เออเจ็ดสอง <laughs> ถ้ามาถ้าเจ็ดสองมาอีกครั้งนี้นะ ถ้าเจ็ดสองมางวดนี้ผมว่า ผมว่าจังได้ก็ต้องแมนวะผมว่าจังได้ก็ต้องล็อกวะ ถ้าเจ็ดสองถ้าเจ็ดสองสองเจ็ดมางวดนี้ผมว่ายังไงก็ต้อง ก็ต้องใช่ไหม นะ อ่ะเจ็ด สองห้าครับไม่ใช่สองเจ็ดนะสองห้าไม่ใช่สองสองเจ็ด <laughs> บางคนเห็นสองสองเจ็ดโอ้ยอย่าสองเจ็ดกับพี่น้องเนาะ ปีนี้มันมามันมาไม่ใช่เห็น ปีนี้ผมเดี๋ยวผมนับก่อนคิดก่อน ประมาณสามเทือละมั้งสามสามเทือแล้ว เจ็ดสองสองเจ็ดอะประมาณสองสามรอบแล้ว แล้วเจ็ดสองมารอบนี้ผมผมผมว่าผม ผมว่าผมคือสิหงายหลังนะ ไข่แตกครับจับไข่เลยล่ะนะ อ่ะตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลงวดสิบหกพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะครับ สองห้าห้า สองนะครับสองห้าห้าสองจะแคปไว้เลยนะครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วนะครับนับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วก่อนจากกันวันนี้ทุกคนจ๋า ก่อนจากกันวันนี้นะครับรบกวนทุกคนนิดเดียว นะ รบกวนทุกคนนิดเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่าง ที่ผมปักหมุดไว้จิ้มให้ผมหน่อยจิ้มคนละหนึ่งทีนะครับเนาะ ถ้าผมมีแนวทางดีๆนะครับนะถ้าผมมีแนวทางดีๆ จะเอามาปล่อยเอามาแบ่งปันทุกคนอีกรอบนะครับเนาะอย่างเช่นวันนี้นะครับ น้อยแตก ลาวแตก นะครับแล้วแตกตัวงบน้อยที่สุด นะครับเนาะใครอยากได้แบบนี้อีกช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับ ทายถูก <laughs> ได้ได้ผู้ใดทายเถือก ออกยากสองห้าเมนบอ นี่ละนี่ละ ไอ้ว่าออกยากนี่ละงวดนี่ละ นะ มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะใครว่าออกยากงวดนี่ละพี่น้อง <laughs> นะมันถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ มันถึงเวลาที่ต้องออกแล้ว ใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างจิ้มตอนนี้เลยนะครับเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะออกมาแบ่งปันแนวทางดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ทายถูกค่ะ ให้รางวัลพรุ่งนี้ขอให้ปัง ให้รางวัลเลยพรุ่งนี้ขอให้ปังแล้วผมจะพยายามให้ดีกว่านี้นะครับผมจะพยายามคัดสรรแนวทางมาให้ดีกว่านี้ นะครับพี่น้อง นะยังไงก็ช่วยผมทุกครั้งนะครับที่ไลฟ์สดนะครับช่วยผมแชร์ ช่วยผมจิ้มลิงก์ด้านล่างแค่นั้นก็สุดยอดแล้วทุกคน นะขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากติดตามผมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับกดถูกใจติดตาม กดถูกใจติดตาม เปลี่ยนนี้ไว้เลยนะครับนะ นะงวดนี้ละสองหาสิมานะออกยากยากไม่ยากช่างมันนะครับ ยากไม่ยากช่างมันนะงวดนี้แหละ ต้องเป็นของเรานะครับ โอเคพอพี่น้องนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคนะครับ มันออกแล้ว ขอบคุณครับ